มันมืดลูกมาข้างนอก มันแดดมันตรงนี้ มาแกะให้แกะให้แกะให้ แกะให้น้ำปั่นหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวย่าแกะให้ครับ น้ำปั่นจะกินอะไรเนี่ย
อ้ำ
อ้ำอะไร
อืม
ขนมเอาพูดสิ
อืม
พูดนม พูดได้ไหม
นมหวานหวาน
นมหวานหวานเห็นไหมพี่น้ำรินกินแต่ลูกอมหวานหวาน น้ำปั่นจะกินขนมอะไรเนี่ยไหนแกะเลย แกะเลยแกะเลย
หวานจัง
อืออุ้ย มดแดงจะมาอีกแล้วนี่
อืม
คนกินขนมหกใส่นี่ อร่อยไหม ไหนไหนหันหน้ามาสิอร่อยไหม
อ่ะกินแล้วอิ่มแล้ว
โอ้ย
กินอันนี้
ดูสิมันอร่อยไหมกินดูสิ ทำไมน้องมันทำท่าอย่างนั้นน่ะ <laughs> มันอร่อยไหมลูก อร่อยไหมพี่น้ำริน ไหนหันหน้ามาสิ โอ้พี่น้ำรินได้ใส่หมวกอะไรเนี่ย หมวกอะไรเนี่ย
หมวกหมวกตาต่าย
พี่กระต่ายเหรอ ดูดูพี่น้ำรินได้ใส่หมวกพี่กระต่าย หมวกพี่กระต่าย หืมสีนี้หวานน้ำริน กัดดู หวานไหม อืม
อันนี้อร่อย
อร่อย อร่อย อุ้ย ยุงกัดแก้มน้ำปั่นนี่เนี่ย แดงเลย แมน